ก็โอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับผมวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่ผมนั้นทำขึ้นมาเหมือนเพื่อแบบว่าให้ทุกคนนั้นได้รู้ว่าเออผมเล่น Infinite ไปถึงไหนแล้วแล้วฝีมือถึงไหนแล้วอะไรประมาณนี้วิดีโอนี้เป็นวิดีโอเก่านะครับเป็นวิดีโอที่อัดไว้ก่อนอัปเดตนะครับก็ไม่เชิงเก่ามากนะครับซึ่งตอนนี้เมตง meta มันก็เปลี่ยนไปพอสมควรแต่ก็ไม่ได้เยอะมากถือว่าเอาวิดีโอนี้ก็ยังพอใช้ได้เป็น case study เป็นเคสเรียนรู้ได้อยู่นะครับโอเควิดีโอนี้มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับว่าผมนั้นจะทำได้กี่ wave นะครับผมก็หลายๆคนขอมานะครับว่าลง Infinite หน่อยซึ่งผมไม่ชอบช่วงที่ wave หนึ่งถึง wave สี่สิบสองเลยผมเลยตัดจากตั้งแต่ wave สี่สิบสามขึ้นไปนะครับผมโอเคเราไปดูวิดีโอเลยครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมคลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์มก็แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ จุดหลุดแล้วนะ หลุดไปแล้ว เฮ้ยมันไปแล้ว เฮ้ย เชี่ยอะไรวะน่ะ เหนื่อยมากเลยวะ มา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 
พี่ซีอยู่ไหมครับ
อยู่ครับอยู่อยู่
พี่ซียังอยู่ปะ
อยู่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 ไม่ต้อง
ยังอยู่ใช่ไหม
อยู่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 
กำลังจะบอกว่าข้าวอร่อยมาก
อ่าฮะ
พี่ยังไม่ปิด stream อ่ะ
ยัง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 
โอเคสู้
เออ
ๆตกใจหมด
เฮ้ยหมดแล้วเหรอ ลืมกด next wave ป่ะ เออดีแล้วแบบสั้นแค่นี้ได้แค่นี้ก็ดีแล้ว จริงๆน่าจะได้ทั้งห้าสี่ เอ้ยโอ้โหพลาด
Holy shit ครับไหลวะน่ะเสื้อแทบปีไอ้เหี้ยสตรีมเมอร์ช่องไหนวะพี่มันมีช่องดีๆแล้วแหละ
แอร์หลุด
ฝรั่งช่องฝรั่ง
ได้ไหมได้ไหมน่าจะได้อยู่แล้วแอร์ก็ตายภายในที่สุด
เฮียตัววิ่งเร็วเฮียแอร์แอร์ไปแอร์ไป
พี่ลองหาสตรีมเมอร์ชื่อ พี แอล ดับเบิล โอ นะของดี
กดไปแล้ว
สวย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 
สู้นะทุกคน
reset reset เชี่ยเกินวิ่งเร็วเกิน
รายการขั้นสุดท้ายนานจัด
ไอ้ตัวหลุดปะนะดูดิ
มันได้อยู่มันได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เหลือเจ็ดแล้ว
พี่หยุดตรงนี้ได้อยู่ กดเลยก็ได้มั้งเนี่ย เออ กดไป
โอเคเหลือแปดเอ้ยไม่ใช่สิเหลือหก
เชี่ยตัวแม่งเร็วมากเลยว่ะ
ร้อยเชี่ยเปิดเอพิกได้แล้ว
เหลือสี่เหลือสามแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ต้องกดป่าวะเนี่ย โหเลือดเยอะมากเลยอ่ะเริ่มเยอะมากเลย
เฮ้ยได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย
กด
เหลือสอง
ต้องกดไปไม่ได้ตอนนี้มันมันมันหลุดแบบมาไกลมาก
เหลือหนึ่งหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มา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 แทนพี่มาแทนพี่มาแทนพี่พี่กดเลยนะ
กดเลยกดเลย
ไปหยุดไปมีหยุดเวลาปะ
ไม่ได้เอาดีโอมา
ต้องมี
เลือดสองแสนโอเคตัวนี้ตายแล้ว
หมดละหมดยังวะหมดแล้ววะ
เอ้าหมดแล้วเหรอได้ห้าสี่สี่เวฟอ้าวตายแล้วนี่ตายไหมอะยอกถึงไหมไม่หรออ้าวได้ห้าสี่เวฟ
เออหมด โอ้ห้าสี่เองอ่ะ
ถ้าผมเอาดีโอมามันน่าจะห้าห้าได้
ใช่ใช่อันนี้นี่เอาอะไรมาบ้างเนี่ย
เอาซาสึเกะมาเนี่ย
เออก็ให้บีฮอคแปดตัวผมก็สแปมตรงนี้ไปตรงฐานมันและอีกสิบหกตัวข้างหลังก็ตัวที่หลุด
ไอ้เหี้ยตัวแอร์
เออ
เอ๊ะแม่ง
Infinite นี่ตัวแอร์นี่คือโหดที่สุดแล้ว
อืมแล้วแบบยิ่ง wave หลังๆแม่งยิ่งเดินเร็วไอ้เหี้ย
ใช่เดินเร็วจัดจ้านเลย
ใช่ในขณะที่เราวางได้น้อยไอ้เหี้ย damage ตัวแม่งก็ไม่ได้แรงเลย
เนโกะจาน What the ระเบิดมาแล้ว
ต้องอยู่ skip ตอนไหนอะหรือว่ายัง
กดเลยกดเลย
รีบไปเรื่อยใช่
คือแบบต้องกดมือให้ไวที่สุด
โอเคทักษะมีหนึ่ง
ไอ้เหี้ยไม่มีตัวตีดุดตีไอ้นี่เลือดอ่ะ
อ้าวพี่ต้องหาที่วางประกาศ
ขายบูม่าพี่ บูม่าบูม่าพี่
Max Unit each ฟาบกูไปขายบูมาก่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ถอนถอนเงินสามสี่ห้าหกเจ็ดเอาแปดดีกว่าเฮ้ยแอร์หลุดเหรอ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวมันก็ตาย
แน่ใจนะ
โอ้โฮตัวหลังมันจะตายไหมเนี่ยเลือดแสน
เออ โอ้เดี๋ยวกดให้เดี๋ยวผมกดให้
เฮ้ยตายตายตายอยู่ตายอยู่
ได้อยู่เนาะ
โอเคเลือดแสนห้า
ลองลองลอง ลองดูไปก่อน
หกหมื่น
ตัวที่สาม
ห้าหมื่นสามสองโอเคได้ไอ้เหี้ยแสนห้าพ่อมึง
เฮ้ยข้างหลังมันมีมาอีกมาอีกรอกดเลยรอกดเลยรอกดเลย
นี่ครับ จะกดยัง
กดเลยก็ได้นะเพราะว่าตัวข้างหลังมาแล้วตัวแอร์มันอะ
ให้ ผมกดไปแล้วหนึ่ง
โอเค
เดี๋ยวต่อไปมาละไอ้เหี้ยนักวิ่งเยอะมากเลยอ่ะ
อืม
นักวิ่งห้าร้อยเมตร
ตัดมีแต่ยูเซนโวลต์ทั้งนั้นเลยไอ้เหี้ยยังไม่ได้อัพสองตัวอีกเหี้ยยังมีกูที่ผมจะกดอีกรอบแล้วนะ
เรื่องเรื่องเนี่ย
แอร์
ตัวแอด
รอกดอีกรอบรอกดอีกรอบเลย
เอ เอร้อยมันหลุดมา
แอร์เท่าไหร่แอร์เลือดเท่าไหร่
กดอีกก็แสนน่าน่าจะไหวอยู่มั้งน่าจะไหวอยู่มั้ง
เฮ้ยเฮ้ย เออหกหมื่นหกหกหมื่น
น่าไหวอยู่มั้งเฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ไม่ต้องกลัวนะ
ยังยังได้อยู่ยังได้
รอกดรอกดรอกดเฉยๆเฮ้ยข้าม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 
สกิปสกิปเหรอ
skip เลย
ข้ามใช่ไหม
เหี้ยตัวเนี้ย
เอ้าเชี่ยบัฟพลาดโอ้โหบัฟมาช้าเกินเฮ้ยรอกด
เอาไง ข้างหลังข้างหลังยังไหวอยู่ไหวอยู่เนาะ
ไอ้ตัวนี้มันบัฟได้อะไอ้ตัวเนี้ยตัวเนี้ยไลท์ยากามิตัวเนี้ย
ตัวไหน
บัฟได้ด้วยไอ้สัสรอกดตัวนี้
บัฟได้กดเลยนะ
กดเลยกดเลยกดเลยเดี๋ยวตายก่อนโอเค
ไอ้เชี่ยมึงมายังไงของมึงเนี่ยเพื่อนมึงตายหมดแล้วมึงจะมาเหี้ยบัฟโอเคโอเคไอ้เชี่ยนี่จู่ๆแม่งได้ลูกหลงบัฟ <chuckles> แม่งได้อยู่ตัวเดียว
ไอ้เหี้ยเอ้ยตัวเนี้ย
กดไปสามเอ๊ะเอ้ยสองเหรอกูกดแค่สองเองเหรอวะโอเคกดไปสองพี่ผมกดไปสองเหลือหก
เฮ้ยเอาเอาให้ได้นะพี่ดูตัวหลัง
ได้ตัวนี้ยังตายอยู่นักวิ่งนักวิ่ง
มุดเอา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 
นักวิ่งน่าจะตายอยู่เลือดแสนหนึ่งแปดหมื่นแล้วเจ็ดหมื่นแล้วน่าจะตายอยู่กดข้าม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 
ข้ามไปข้ามไปข้ามไปเร็วที่สุดข้ามไปเร็วที่สุด
โอเคนักวิ่งตายแล้วนักวิ่งตายพอดี
สแปมสแปมข้ามไม่ได้อะ
เฮ้ยเชี่ยไอสัตว์เลเนอร์เป้ามึงเท่าไหร่เนี่ยสามแสนสองแสนผมกดนะ
เฮ้ยเตรียมตัวกดเลยขนาดนั้นน่ะ
กดกดกดต้องกด
ห้าสิบแล้วห้าสิบแล้วเดี๋ยวผมเตรียมตัวกดบ้าง
กดไปสี่
ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
มันไปไหนแล้วมันไปถึงไหนแล้ว
ไปห้า
โอเคโอเคตายแล้ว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 เหลือเหลือกี่ตัวเหลือกี่ตัว
เหลือสาม
ผมจะได้เตรียมตัว
เหลือสามผมเหลือสามผมเหลือสาม
โอเค เตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้แหละ
ยังข้ามอยู่ใช่ไหม
โอเคยังข้ามอยู่ยังข้าม
ข้ามข้ามดิข้ามดิข้ามดิข้ามไปเรื่อย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงจะกดได้อยู่
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เหลือแสนหนึ่ง
ๆเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
กดกดกดไปเลยก็ได้กดไปเลยก็ได้
โอ้โห
เหลือสอง
โอเค
กดไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้กด
เฮ้ยมันน่าจะตายอยู่อ้าว
กดไปละเหลือตัวเดียว
โอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ต่อไปผมกดละ
สองแสน
ไอ้เหี้ยตัววิ่งเนี่ย
หมดละ
กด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 อย่าอย่าอย่าให้อย่าให้มันนี้อย่ามันช้ากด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 
หมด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 
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคกดไปแล้วหนึ่งอุ้ยไอ้เหี้ยมึงเลือดโอ้สุดยอดมากเอ้าตัวไหนตัวผมเนี่ยเอางงไปหมดแล้ว
<laughs> ชิบหาย
โอเคมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
เท่าไหร่นะข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเลือดเท่าไหร่
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
พี่กดนะ
โอเคผมบัฟอยู่ผมบัฟอยู่
โอเคเหลือเท่าไหร่วะสาม
โอ้ยตัวมันบังอ่ะ
เหลือกี่พันโอเคได้
ได้ไหม
ข้างหน้าสุดเหลือ
เฮ้ย
แม่งเอ้ยวิ่งช้าๆดิ
โอเคกดไปแล้ว
หมื่นสองหมื่นหนึ่ง
กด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 ข้ามกดข้ามกดข้ามกดข้าม
เดี๋ยวผมกดอีกผมกดอีก
โดนสเกตเหลือแสน สองหมื่น
โอเคน่าจะไหวอยู่
เฮ้ยจะพลาดดิ
ไอยพี่พี่ผมเริ่มหมดแล้วเริ่มหมดแล้วเหลือสองตัว
พี่กดนะ กดละ
กดเลยก็ได้
โอเคโอเคหมดชุดใหม่ชุดใหม่มาชุดใหม่มา
พี่พี่กดไปเยอะมากแล้วเมื่อกี้ไม่ไม่รู้ว่าหมดหรือยัง
โอเคผมเหลือสองตัวผมเหลือสองตัว
สี่
กดไปแล้วอุ้ยเฮียเลื่อนแปดแสนโอ้โห
สี่แสนอ้าว
ไอ้ก้า
fuck what the fuck
กดไปแล้ว
มันเรื่องมาจากไหนเนี่ย
ไม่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 เลือดแปดแสนเลย
เฮ้ยกดกดกดข้าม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 
รีบกดข้ามเร็วๆรีบกดข้ามไอ้เหี้ย
เรื่องเยอะจังวะ
มันเกินไป
เอาหมดยังอ่ะเราหมดกันยัง
โอเคผมบัฟแล้วผมบัฟแล้ว
หมดแล้วบอกหมดแล้วว่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอเฮ้ยพี่สะพานรูดูได้อุ้ยเหลือแสนหนึ่งอุ้ย
โอ้ยเฮีย
ห้าเหอะห้าขอห้า
เลือดเยอะไป
ห้าห้าไม่ไม่
ไอ้เฮียปุ่ม skip มาไม่ทัน
เออสกิปมึง
ได้เท่าไหร่อ่ะ
ห้าสี่
ห้าสี่
อะไร
ไอ้ชิด
ห้าสี่เองอะ
วะ
เอ่อ